สนับสนุนโดย East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน สวัสดีค่ะ รายการคนรักโลกในวันนี้นะคะ จะพาไปเรียนรู้วิถีชีวิตของบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ที่เขาได้พลิกชีวิตจากอดีตที่เคยล้มเหลว โดยหันกลับมาพึ่งพาธรรมชาติ จนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จและยังถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นอีกด้วย ไปติดตามกันค่ะ วิกฤตน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2538 อาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของใครหลายคน รวมถึงลุงยวงเขียวนิน เกษตรกรชาวจังหวัดนนท์ จากอดีตที่เคยล้มเหลวติดสุรา แต่ได้หันมาพลิกชีวิตด้วยแนวคิดการพึ่งพาธรรมชาติ ยึดเอาหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางการใช้ชีวิต จนทุกวันนี้ลุงยวงกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง และได้ตั้งศูนย์ถ่ายทอดสียวงขึ้น ที่ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ผู้สนใจได้เข้ามาเรียนรู้การทำไร่นาสวนผสม ตลอดจนการจัดระบบนิเวศเพื่อความสมดุล ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่ได้เข้ามาที่ศูนย์แห่งนี้ จะรู้สึกได้ถึงความร่มรื่นของต้นไม้นานาพันธุ์ที่ลุงยวงค่อยๆปลูกจนเติบโตให้ร่มเงาค่ะ
ครับคุณลุงยวงครับจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยครับที่อยากจะหันนะครับชีวิตกลับมาทำทางด้านของการเกษตรเนี่ยเพราะอะไรครับ
ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่เคยเล่าให้คุณอาร์ตฟังนะว่าผมเองเนี่ยเคยทำราชการ
ครับ
นะฮะเคยทำธุรกิจแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ตอนนั้นอีกทางนึงก็คงอาจจะไม่มีทางเลือก นะ
<chuckles>
แล้วก็เรื่องหนึ่งนะฮะที่รู้ว่ายังไงจะเอาตัวรอดได้เพราะว่าคือรากเหง้าของเราซึ่งเป็นคนไทยเนี่ย
ครับ อืม
คือทางด้านการเกษตร
ครับ
นะฮะแล้วผมเองก็เห็นว่าคนที่นนทบุรีเนี่ยนะเขามีพื้นที่แค่3ไร่5ไร่เนี่ย
ครับ
มันสามารถอุ้มชูตัวเองได้นะฮะ ตอนที่มานี่ก็จะเอาอย่างคนที่นนท์นะฮะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวอย่างที่ชัดเจนตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีเพราะสภาพเมืองมันบดบังมาแล้วนะฮะ
อืม
ตอนที่มาที่นี่ก็ไปไม่เป็น
ครับ
นะฮะก็ค่อยๆมาเริ่มใหม่
อืมครับผมต้องเรียนรู้เริ่มต้นอย่างไรครับลองผิดลองถูกอย่างไรครับ
ครับผม ก็อย่างนี้ครับลองผิดลองถูกมาอยู่หลายปี
ครับ
นะครับหลายปีแล้วเสร็จแล้วก็ช่วงนั้นนะฮะที่บอกว่าไปไม่เป็นนะฮะตัวเองจาก เคยมาที่เนี่ยนะเคยเป็นพิสุรานะผมเองเคยเป็นพิสุรานะเคย
ครับ ครับ
ชนิดที่ ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า เมาหมาเลียปากนะนั่นจริงๆนะครับ
<laughs> ครับ ก็คือติดสุราครับ
ใช่ครับนะฮะแล้วก็พอมาเลิกเหล้าแล้วเนี่ยนะฮะก็เข้าไปหาราชการนะฮะคือตอนนั้นมันไม่มีทางนะคือทำด้วยตัวเองแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เข้าไปหาราชการ
ครับ ครับ
นะฮะ ก็เข้าไปที่อำเภอนะฮะไปทางเกษตรอำเภอนะฮะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยทางราชการมีอะไรบ้างเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรเขาก็บอกว่ามีเรื่องของไร่นาสวนผสม
ครับ อืม
ไร่นาสวนผสมก็คือการทำกิจกรรมตั้งแต่2อย่างขึ้นไป
ครับ
นะฮะขณะเดียวกันก็ได้ยินว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ตอนนั้นในใจก็โอ้พระเจ้าอยู่หัวคงไม่ได้ทำมั่งคงเป็นเรื่องของข้าทาสบริวารอะไรเงี้ยคือเรานึกไม่ถึง
อืมครับ ครับผม
นะครับแต่ก็สนใจในคำว่ามันขึ้นด้วยทฤษฎีแสดงว่าได้ผ่านการทดลองนะฮะขณะที่
ครับ
ขอเอกสารเข้ามาอ่านนะมาศึกษาอยู่นั้นนะก็มีโอกาสได้ศึกษาดูงานที่วัดมงคลชัยพัฒนาที่สระบุรีนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ห้วยทรายที่เพชรบุรีพอไปดูสองที่นี้มาเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาก็เหมือนกับมาถอดบทเรียน
ครับ
นะฮะว่าเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องของขบวนการการคิดเสร็จ
ครับ
คือพระองค์ท่านคิดให้เสร็จแล้วถ้าเราจะทำก็คือเดินตามเท่านั้นเอง
เดินตามรอยพ่อนะครับ
นะครับ ครับผมนะฮะ ผมเองก็กลับมาก็เริ่มตอนนั้นเรามีทุนคือมีที่ดิน
ครับ
ทุนที่เป็นตัวสตังค์เนี่ยไม่มีเพราะว่าเคยหยิบยืมใครเคยอะไรเนี่ยจนมันไม่มีเครดิตแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
ก็ มาเขียนผัง แล้วก็เริ่มตั้งแต่5ร่องสวนนะฮะ
ครับ
ค่อยๆทำทีละหน่อยนะฮะแล้วก็ทำพอได้จากตรงนี้มานะฮะขายผลผิดจากนี้มาก็ขายขยายต่อนะฮะที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเนื้อเต่ายำเต่า
ครับ
นะฮะก็คือได้จากตรงนี้มาก็ทำจนกระทั่งเสร็จนะใช้เวลาอยู่หลายปีครับ
ครับ คุณลุงครับด้วยคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นคำที่คุณลุงเองตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จได้นะครับมีการสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับตัวเองครับที่ว่าเราจะต้องเดินตามรอยของเกษตรทฤษฎีใหม่ให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ
ครับ ครับผม ครับก็คืออย่างนี้นะฮะเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะฮะพอเราไปศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่าเป็นเรื่องของขบวนการการคิดเสร็จนะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะพระองค์คิดให้นะฮะเกษตรทฤษฎีใหม่มันมี3ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนที่1ก็คือการปรับโครงสร้างการผลิตที่ว่าแบ่งพื้นที่เป็น30 30 30 แล้วก็10 30% เนี่ยเป็นนาข้าว
ครับ ครับ
30% เนี่ยเป็นแหล่งน้ำ 30% เป็นไม้ผลและไม้ยืนต้น
ครับ
10% เป็นที่อยู่อาศัยและโรงเรือนนะฮะ อันนั้นก็คือขั้นที่1 นะฮะทีนี้เห็นไหมที่บอกว่าขบวนการการเกษตรพระองค์ท่านคิดให้ตั้งแต่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยต่อคนต่อปีบริโภคคิดเป็นข้าวเปลือกเนี่ย20
ครับ
ถังต่อคนต่อปี
ครับ
ถ้าหากว่าเราทำได้5เกวียน นะฮะก็จะเหลือ4เกวียน ที่เอาไปขายที่นี้การขาย4เกวียนเนี่ยมันจะไม่มีพลังในการต่อรอง
อืมครับ ครับ
เราก็เข้าเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่2คือการร่วมกันเรื่องของกลุ่มและ
ในกลุ่มนะครับ
ฮะเรื่องของกลุ่มเรื่องสหกรณ์แหละนะถ้าหากว่ายังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่
ครับ ครับ
เราก็ไปทำทฤษฎีใหม่ขั้นที่3ก็คือการร่วมกับแหล่งเงินทุนจะเป็นธกส.เป็นอะไรตรงนี้นะฮะแหล่งทุนนะฮะเพื่อมาเป็นเกษตรขั้นก้าวหน้าเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการการคิดเสร็จจริงๆนะฮะ
ครับ อืมนะครับแล้วก็เห็นผลจริงๆด้วย
ครับผม ครับผมครับ
นะครับนานไหมครับคุณลุงครับกว่าจะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีความเขียวขจีได้แบบนี้ครับ
จริงๆแล้วถ้าตรงนี้เนี่ยเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะฮะ ที่บอกว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพราะว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าด้วยเรื่องของ3ห่วง2เงื่อนไข
ครับ
พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมนะฮะตรงนี้เนี่ยเหมือนกับอยู่ในสำนึกผม เมื่อปี 38 ที่นี่ถูกน้ำท่วมฮะต้นไม้พวกนี้เนี่ยไม่มีอะไรเหลือเลย
ครับ
นะฮะไปหมดนะในนาข้าวในบ่อปลาอะไรพวกนี้นะฮะราชการก็บอกว่าเสียหายโดยสิ้นเชิงนะฮะปรากฏว่าตอนนั้นผมเองก็ ทำใจแล้วว่ายังไงมันก็เสียหายโดยสิ้นเชิงแล้วไม่รู้จะทำไงนะฮะ
ครับ
แล้วพอดีที่บ้านเนี่ยมันมีอาหารปลาอยู่ผมก็เอาอาหารปลาพายเรือไปบ่อมันจะอยู่กลางนู้นนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปทำคอกไว้แล้วเอาอาหารไปโยน
อืม
นะฮะแล้วเสร็จแล้วปลาเนี่ยมันมาจากไหนไหนเนี่ยมันก็จะมากินอาหารนะฮะมากินอาหารแล้วปรากฏว่าพอ น้ำแห้ง
ครับ
บ่อนั้นนะขายปลาได้ 60,000 นะฮะมันเป็นภูมิคุ้มกันเห็นซึ่งเราเองเนี่ยเห็นถึงความอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
อืม ขณะที่แบบว่าทั้งสิ้นเชิงแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอะไรที่ยังแฝงอยู่นะครับนั่นก็คือปลาที่อยู่ในบ่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับก็นำมาขายได้60,000
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยปี 38 มันไม่ได้มีการชดเชยอะไรนะฮะ
ครับ
มันไม่ได้เหมือนอย่างไอ้ปัจจุบันนี้นะฮะ ตรงนั้นเนี่ยใช่ไหม มันมีอาชีพไหนบ้างครับ
ครับ
ที่น้ำท่วมแล้วเหลืออะไรแต่ทฤษฎีใหม่เนี่ยเห็นชัดๆว่าเป็นภูมิคุ้มกันให้เห็น
อืม เหลือ จากเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับที่คุณลุงได้เดินตามรอยของพระองค์ท่านนะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยพอเราลงมือทำเองแล้วเนี่ยเราได้พบเจอสิ่งใหม่ๆในทฤษฎีตัวนี้หรือเปล่าครับ
ครับก็เห็น ชัดเจนเลยนะฮะก็คือสามารถอุ้มชูตัวเองได้จริง
ครับ
อุ้มชูครอบครัวได้จริง
ครับ
นะฮะตรงนี้เนี่ยผมส่วนหนึ่งผมเคยได้รางวัลของกปรนะฮะในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ตอนนั้นที่อยากลงประกวดเนี่ย
ครับ
เพราะว่าสาเหตุอันดับแรกเลยนะฮะก็คืออยากให้เห็นว่าการเดินตามแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
มันสามารถอุ้มชูตัวเองได้อุ้มชูครอบครัวได้จริง
ครับ
นะฮะแล้วกรณีที่2ก็คือวิสัยทัศน์ของจังหวัดนนท์ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีของคนทุกระดับนะผมอยากให้เห็นว่าถ้าใครทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีเยี่ยมเพราะว่านอกจากเราได้อาศัยแล้วนกกาก็ได้อาศัยคุณอาจจะเห็นว่าที่นี่นะจะมีเสียงนกมีอะไรครับผมนะฮะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ จุดนี้เองครับเรียกได้ว่านอกจากเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นนะครับกับทางด้านของอาชีพเราเองนะครับที่สามารถหาเลี้ยงตัวเราเองได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยจากสารเคมีเองยาฆ่าแมลงเองนะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณลุงอธิบายสักนิดนึงครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม อ๋อครับผมฮะตรงนี้เนี่ยก็ ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วเราเองสามารถทำปุ๋ยน้ำใช้เองทำปุ๋ยหมักใช้เอง
ครับ
ทำสารไล่แมลง
ครับ
นะฮะพวกนี้เนี่ยเราสามารถทำเองได้พูดถึงว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะฮะสิ่งที่นั่นนะแต่ที่นี่เนี่ยมันจะเลี้ยงตัวเองได้เพราะเรามีข้าวกินมีเนื้อสัตว์บริโภคนะฮะมี พลังงานเพราะที่นี่ผมมีการเผาถ่านนะฮะเรื่องของพลังงานทดแทนมีอะไรซึ่งครบนะฮะแล้วก็ไม่ได้อยู่ได้เฉพาะผมนะคือสามารถที่จะอุ้ม
ครับ ครับ ครับ
ชุมชนหรือว่าคนนี้นะเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยปีหนึ่งที่นี่นะผมมีพื้นที่อยู่44ไร่
ครับ
นะฮะแล้วก็แบ่งเป็นสวนเป็นนาแล้วเนี่ยเฉพาะส่วนที่เป็นนาเนี่ย จะผลิตข้าวได้ปีประมาณ30กว่าเกวียน
ครับ
นะฮะฉะนั้น20ถังต่อคนต่อปีเนี่ยฉะนั้นเราเลี้ยงคนได้เยอะพอสมควร